วันนี้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าใหญ่ อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกหน่วยแพทย์พระราชทาน ให้บริการตรวจสุขภาพอนามัยแก่ประชาชน พร้อมเชิญกระเป๋ายาพระราชทานจำนวน 500 ชุด ไปมอบแก่ประชาชน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2568 การออกหน่วยแพทย์พระราชทาน ให้บริการดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนในเบื้องต้น โดยเฉพาะที่ยากไร้ ให้ได้รับโอกาสเข้าถึงการดูแลสุขภาพอย่างเท่าเทียม โดยให้บริการตรวจโรคทั่วไป และตรวจคัดกรองสายตาแก่ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีความผิดปกติด้านสายตา พร้อมประกอบแว่นสายตา มอบให้โดยมีประชาชนไปรับบริการกว่า 500 คน ต่างปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้